ทุกคนรู้ไหมคะว่าตอนนี้คุณกำลังเป็นอะไรอยู่ แล้วทำไมคุณถึงยังไม่ได้ผลลัพธ์สักทีหนึ่ง วันนี้นะให้คุณกลับมาเช็คความรู้สึกของตัวเองเลยนะคะ ว่าคุณกำลังรู้สึกอะไรอยู่ เพราะความรู้สึกนี้แหละค่ะที่เขาเป็นตัวชี้วัดว่าคุณกำลังเป็นใครอยู่ เพราะในทุกๆ1ชั่วโมงอะค่ะ เราจะมีการเปลี่ยนอารมณ์ตัวเองอยู่เรื่อยเลย ไม่ว่าจะเป็นทุกข์เศร้าดีใจตื่นเต้น มันจะเป็นอารมณ์ที่เราวิ่งตามสถานการณ์ภายนอกอยู่ตลอดเวลา ถ้าคุณไม่โฟกัสสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ แล้วคุณจะรู้ได้ไงว่าตอนนี้คุณกำลังอยู่ในอารมณ์แบบไหน ให้คุณน่ะสังเกตเหตุการณ์ที่คุณกำลังเจออยู่ตอนนี้นะคะ ว่าคุณกำลังเจอเหตุการณ์อะไร และนั่นแหละเหตุการณ์ที่คุณกำลังเจอ เขากำลังบอกว่าคุณรู้สึกแบบนั้น และถ้าเป็นอย่างนั้นคุณจะต้องทำยังไงรู้ไหมคะ ให้คุณกลับมาโฟกัสสิ่งที่คุณอยากเป็นแบบเข้มข้นเลยนะ โดยที่ไม่ต้องสนใจโลกภายนอก อย่างเช่นถ้าคุณอยากมีความสุข คุณก็จุ่มอยู่กับสภาวะที่คุณมีความสุข ดื่มด่ำมันให้สุด ตึงอยู่กับตรงนั้นเลยนะคะ แล้วมองหาเหตุการณ์ที่มีความสุข และทันทีเมื่อคุณเข้มข้นพอ ความสุขเขาจะวิ่งเข้ามาหาคุณแบบง่ายเลยค่ะ และนี่แหละมันคืออีกหนึ่งเทคนิคที่ทำให้รู้ว่าทำไมคุณถึงยังไม่ได้ผลลัพธ์ ลองเอาไปเช็คตัวเองดูนะคะ ว่าตอนนี้คุณกำลังอยู่ในความรู้สึกแบบไหน